วันนี้คุณเศรษฐาเข้าไปที่พรรค แล้วก็หิ้วกระเป๋าสีน้ำตาลใบเก่าใบหนึ่ง ซึ่งเป็นใบที่วันเริ่มต้นของการ ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขายบ้าน มันมีความหมายยังไงครับ
ไม่มีเลยครับผมเรียนตรงๆว่าเป็นความ จะใช้คำนี้ดีหรือเปล่า มันเป็นความกระล่อนส่วนตัวมากกว่าวันนี้ เพราะว่าวันนี้พอผมเห็นนักข่าวเยอะมากเนี่ย
ครับ
คือผมไม่อยากพูดเรื่องอื่นเลยผมไม่อยากพูดเรื่อง แย่งจัดตั้งรัฐบาลถ้าเขา ตกไปแล้วคุณเศรษฐาจะมาหรือเปล่าอะไรผมคือผมไม่อยากพูด
ครับ
ผมพูดไปแล้วเมื่อวันจันทร์หลังจากที่ ผมทวีตไปเรียบร้อยแล้วแล้วทวีตอันนั้นเป็นทวีตที่ complete ที่สุด แล้วก็ณวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องนั้นอยู่
ครับ
ผมไม่อยากที่จะไปพูดเรื่องนั้น ผมก็พอจอดรถปั๊บผมจะลงจากรถช้า
อืม
ผมต้องคิดแล้วนักข่าวเยอะขนาดนี้เนี่ย
อืม
ผมต้องทำยังไง ที่จะบ่ายเบี่ยงความสนใจ ผมยังพูดกับคุณจักรพงศ์ในทะเบียนพรรคเลยบอกคุณรู้ใช่ไหมผมทำงี้เพราะอะไร
ครับ
ผมมีนามบัตรพรรคเพื่อไทยอยู่ผมก็หยิบนามบัตรออกมาเบี่ยงเบนความสนใจเอากระเป๋ามาเบี่ยงเบนความสนใจ
ใช่ อืม
เขาจะได้ไม่ถามผมเรื่องอื่น
อืม
ซึ่งผมคิดว่าเป็นการเสียมารยาทถ้าเกิดผมจะตอบ
อืมอืม
เพราะผมพูดชัดเจนแล้วผมไม่ได้หิวแสงผมเข้ามาในพรรคเพื่อไทยวันนี้ผมเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ใหญ่ในพรรคที่จะต้องการเข้ามาเปลี่ยนแปลงพรรคเพื่อที่จะต่อสู้กับการเลือกตั้งครั้งต่อไป ชัดเจนไม่ได้ต้องการที่จะต้องมาถูกถามว่า ถ้าเกิดลุงจะมาถ้าเกิดดีลลับที่ฮ่องกงดูไบคุณเศรษฐาจะไปอังกฤษจะไปเจอใครยังไงไม่มี ผมไม่อยากถูกถามเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นผมต้องหาเรื่องที่มัน divert attention ออกไป
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนถ้าเกิดผมเป็นนักธุรกิจผมก็จะทำไม่เป็น แต่วันนี้เป็นนักการเมืองผมว่าเรื่องนี้ผมต้องทำให้เป็น
ครับ